สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูดาดีมเช่นเคยนะคะ วันนี้พบกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องของพุทธประวัตินั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องพุทธประวัตินะคะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของความสำคัญของศาสนาของเราก่อนนะคะ ศาสนาสำคัญอย่างไรค่ะ บทบาทสำคัญของพระพุทธศาสนาต่อพุทธศาสนิกชนนะคะ ในเรื่องของการดำเนินชีวิต ครูจะให้พวกเรานะคะ สังเกตภาพดังต่อไปนี้กันก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ภาพต่างๆเหล่านี้เราพบเจอได้ในชีวิตประจำวันถูกต้องไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำบุญตักบาตรการทำบุญในพิธีมงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชหรืองานขึ้นบ้านใหม่นะคะ การถือศีลปฏิบัติธรรม ฟังเทศน์ฟังธรรมต่างๆ รวมทั้งการนั่งสมาธิต่างๆ เหล่านี้ ก็ล้วนเป็นสิ่งที่เราพบเจอได้ในชีวิตประจำวัน และมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาของเรานั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมนะคะ จากภาพต่างๆเหล่านี้เลยนะคะ จะเห็นว่าทั้งโบสถ์หรือว่ากำแพงวัดต่างๆ ก็จะมีในเรื่องของพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะคะ สอดแทรกอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ก็ถือว่ามีความสำคัญต่อพุทธศาสนิกชนของเรานะคะ ได้ศึกษาได้ดูต่างๆมากมายเลยนะคะค่ะคราวนี้เราจะมาดูในเรื่องของพุทธประวัติกันนะคะ ก่อนอื่นครูจะให้นักเรียนนะคะ ได้มาชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพุทธประวัติกันค่ะ
สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
ต่อจากนี้ไปเราจะมาทำความรู้จักกับพุทธประวัติกันนะครับ พระพุทธเจ้าทรงมีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา แห่งกรุงกบิลพัส พระองค์ประสูติเมื่อวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 หรือวันวิสาขบูชา เมื่อพระชนมายุได้7 วัน พระราชมารดาสวรรคต เมื่อพระชนมายุได้16 พรรษา เจ้าชายสิทธัตถะอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา ต่อมาได้เสด็จออกไปนอกเมือง และทอดพระเนตรคนชรา คนเจ็บ คนตาย จึงเข้าพระทัยความจริงของชีวิตว่ามีแต่ความทุกข์ เมื่อทอดพระเนตรสมณะหรือนักบวช ซึ่งมีกิริยาสงบ ทรงเกิดความเลื่อมใส และมีพระประสงค์จะค้นหาทางในการดับทุกข์เหล่านั้น เจ้าชายสิทธัตถะจึงตัดสินพระทัยจะเสด็จออกบวช พระองค์ได้เสด็จออกจากพระราชวังในคืนที่พระนางยโสธราประสูติพระโอรส มีพระนามว่าราหุลหรือบ่วง และพระองค์ทรงผนวชเมื่อพระชนมายุ 29 พรรษา
การบำเพ็ญเพียร เจ้าชายสิทธัตถะทรงบำเพ็ญทุกกรกิริยา คือการทรมานร่างกายให้ลำบากด้วยวิธีต่างๆ ได้แก่ การกัดฟัน การกลั้นลมหายใจ และการอดพระกระยาหารจนร่างกายซูบผอมไม่มีเรี่ยวแรง ในที่สุดพระองค์จึงทรงทราบว่าวิธีนี้ไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ จึงทรงหันมาเสวยพระกระยาหารและบำเพ็ญเพียรทางจิต โดยยึดหลักทางสายกลาง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่คอยปรนนิบัติพระองค์ในขณะบำเพ็ญทุกกรกิริยา เห็นพระองค์เสวยพระกยาหารตามปกติ ก็เข้าใจว่าพระองค์ทรงละความเพียรพยายาม จึงเลิกปฏิบัติพระองค์
การผจญมาร เมื่อพระสิทธัตถะทรงบำเพ็ญเพียร โดยการทำสมาธิและค้นหาเหตุแห่งความทุกข์ พญามารไม่ต้องการให้พระองค์ตรัสรู้ จึงพยายามทำร้ายพระองค์ด้วยวิธีการต่างๆ แต่ด้วยพระบารมี พญามารจึงไม่สามารถเข้าใกล้และทำร้ายพระองค์ได้ นอกจากนี้นางวสุนธรา หรือพระแม่ธรณีได้บีบมวยผมที่ชุ่มไปด้วยน้ำทักษิโณทก หรือน้ำที่หลั่งในเวลาทำทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่สรรพสิ่งทั้งหลาย ที่พระองค์ทรงหลั่งบนพื้นดิน จนทำให้น้ำไหลท่วมหมู่มาร พญามารต้องพ่ายแพ้ไป จึงไม่มีผู้ใดทำลายพระองค์ได้ หลังจากทรงชนะพญามาร พระองค์ทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ให้ปราศจากกิเลส จนจิตสุขุมแน่วแน่ เป็นลำดับดังนี้ ปฐมยาม ทรงบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือระลึกชาติ มัชฌิมยาม ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ คืออย่างรู้ในการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ปัจฉิมยาม ทรงบรรลุอาสวัคขยญาณ คือความรู้ที่ทำให้กิเลสหมดสิ้นไป หลังจากนั้นพระองค์ทรงบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และได้ตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐ4ประการ คืออริยสัจสี่ ได้แก่ 1. ทุกข์ คือความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ 2. สมุทัย คือสาเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ 3. นิโรธ คือการดับทุกข์ 4. มรรค คือข้อปฏิบัติในการดับทุกข์ นับเป็นเวลา6 ปีที่ทรงแสวงหาหนทางแห่งการดับทุกข์ หลังจากตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ทรงพิจารณาธรรมะที่ตรัสรู้ เรียกว่าเสวยวิมุตติสุข คือความสุขที่เกิดจากการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทรงดำริที่จะเผยแผ่ความรู้อันประเสริฐ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่น แต่ความรู้ที่พระองค์จะเผยแผ่เป็นสิ่งที่เข้าใจยากและลึกซึ้ง พระองค์จึงทรงพิจารณาถึงความแตกต่างทางสติปัญญาของแต่ละบุคคล โดยเปรียบเทียบกับบัวสี่เหล่า เป็นบุคคลสี่ประเภทดังนี้ 1. อุคติตัญญู คือบุคคลที่มีสติปัญญาฉลาดเฉลียว เปรียบเหมือนบัวที่โผล่พ้นน้ำรับแสงแดด เข้าใจได้เมื่อฟังธรรมเพียงหัวข้อธรรม 2. วิปจิตัญญู คือบุคคลที่มีสติปัญญาปานกลาง เปรียบเหมือนบัวที่อยู่เสมอน้ำ สามารถเข้าใจธรรมได้ เมื่อได้ฟังคำอธิบายเพิ่มเติม 3. เนยนะ คือบุคคลที่มีสติปัญญาน้อย เปรียบเหมือนบัวใต้น้ำ รอวันที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ เมื่อได้รับการอบรมพอสมควร ก็จะเกิดความเข้าใจในธรรม 4. ปทปรมะ คือบุคคลซึ่งไร้สติปัญญา เปรียบเหมือนบัวที่อยู่ในโคลนตม ไร้ความเพียร ยากที่จะสอนให้เกิดความเข้าใจได้ พระพุทธเจ้าจึงเสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน และทรงแสดงพระธรรมเทศนาชื่อว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ซึ่งตรงกับวันอาสาฬหบูชา ในครั้งนั้นอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุพระโสดาบัน และทูลขออุปสมบทจากพระพุทธเจ้าเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา ซึ่งทำให้มีพระรัตนตรัยครบ3องค์คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ จากนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมชื่อ อนัตตลักขณสูตร หรือความไม่เที่ยงของสังขารทั้งหลาย ทำให้พระสงฆ์ทั้งหมดสำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเผยแผ่คำสั่งสอนไปยังแคว้นต่างๆ เป็นเวลา 45 ปี และเสด็จดับขันธปรินิพพาน ณ เมืองกุสินารา ก่อนพระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน มีนักบวชชื่อว่าสุภัททะ มาทูลขออุปสมบท ซึ่งเป็นพระภิกษุรูปสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าอุปสมบทให้ จากนั้นประทานปัจฉิมโอวาท หรือคำสอนครั้งสุดท้ายแก่พระสงฆ์ว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงบำเพ็ญศีล สมาธิ ปัญญาให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ความรู้เพิ่มเติม คำว่าพระภิกษุใช้เรียกผู้ที่อุปสมบทเป็นพระในพระพุทธศาสนา คำว่าพระสงฆ์หมายถึง พระภิกษุตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป เป็นคำเรียกรวม ถ้ามีพระภิกษุตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป ร่วมกันประกอบศาสนกิจ จะใช้คำว่าพระสงฆ์แทนคำว่าพระภิกษุ เช่น นิมนต์พระสงฆ์9รูปเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอกันจบไปแล้ว คราวนี้นะคะเรามาช่วยกันสรุปเกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้ากันเลยนะคะ ประการแรกเลยนะคะ ก็คือพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเพียร ด้วยการบำเพ็ญเพียรที่เรียกว่าบำเพ็ญทุกขกิริยานะคะ เป็นเวลายาวนานถึง 6 ปี ด้วยวิธีการต่างๆนะคะ เช่นการกลั้นลมหายใจ การอดอาหารให้สู้ผอมนะคะ ต่อมาค่ะ พระองค์ก็ผ่านการผจญมาร ก็คือพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเพียรด้วยวิธีนั่งสมาธินะคะ ทำให้จิตใจสงบ ทำให้พญามารหรือว่ากิเลสต่างๆนะคะ ไม่สามารถมาทำอะไรพระองค์ได้ จนนำไปสู่การตรัสรู้นั่นเองค่ะ การตรัสรู้นะคะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการค้นพบทางพ้นทุกข์ 4 ประการ หรือที่เรียกว่าอริยสัจ 4 นั่นเองค่ะ ก็คือมีทุกข์ สมุทัย นิโรธ แล้วก็มรรคนะคะ ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ค่ะ หลังจากที่พระองค์ตรัสรู้แล้วนะคะ พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงธรรม โดยมีธรรมที่ชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะ แก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือปรินิพพาน พระพุทธเจ้านะคะ เสด็จปรินิพพานในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 รวมพระชนมายุได้ทั้งหมด 80 พรรษาค่ะ หลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอพร้อมกับสรุปร่วมกันมาแล้วนะคะ ต่อไป เราจะมาให้นักเรียนนะคะ ได้ลองทำใบงานกันนะคะ มาทำใบงานตอบคำถามกันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัตินะคะ ครูก็จะมีภาพให้ทั้งหมด 3 ภาพนะคะ แล้วให้นักเรียนเขียนตอบนะคะว่าแต่ละภาพนี้เป็นพุทธประวัติตอนไหนนะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้ครูตรวจด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในเรื่องของพุทธประวัติไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ